สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ คนนะครับ วันนี้เดี๋ยวบอลจะมาทำกุ้งกับปูครับ ที่บอลไปหามาคืนนั้น ได้ปูประมาณสี่ตัวครับ แล้วก็ได้กุ้งประมาณถ้วยหนึ่งครับ โอ้โห คืนนั้นไม่ค่อยมีเลย แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวบอลจะทำกับข้าวนะ บอลจะทำปูครับ ทำปูผัดผงกะหรี่ครับ แล้วก็กุ้งครับ บอลจะไปลวกแล้วมาทำลาบนะ ตัวสวยนะครับ คืนนั้น เนี่ย กุ้งหลังขอมด้วยเนี่ย กุ้งหนวดยาว ปูได้มาสี่ตัวครับ หลุดไปสองตัว เสียดายมาก นี่ เอากระดองด้วยครับ มัน มีมันเนี่ย เอานมออก นมปูออกนะครับ แล้วก็เอากรรไกรมา ตัดขามันครับ จะดูเรียบร้อยน่ากินนะ บอลเอาทั้งตัวเลย เพราะว่าตัวไม่ใหญ่มากนะ นี่ครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ใช้ได้นะ โอ้โห มีมันทุกตัวเลย เยอะนี่ นมปูอย่าไปกินนะครับ สกปรก แล้วก็จะเป็นลมด้วยนะ อุ้ย ตัดขาออก ขีบปลายก้ามนิดนึงครับ ไม่ออกเลย ถ้าเป็นไปได้ก็ทุบก้ามหน่อยๆ ครับ ทุบตรงนี้ โอเค เดี๋ยวบอลจะทำให้หมดนะครับ แล้วก็กุ้งนี่ เอาหัวออกไปเลย แมว นี่ครับ บอลจะเอาประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไปลวกครับ ลวกไม่ต้องให้สุกนะ แล้วมาลาบ โอเค บอลขออนุญาตทำตรงนี้ก่อน แต่เดี๋ยวไปเจอตอนบอลทำเลยนะครับ นี่ครับ ปูบอลทำเสร็จแล้ว โอ้ น่ากินไหมครับ แล้วก็กุ้ง นี่วัตถุดิบครับที่บอลต้องใช้ ก็จะมีไข่ไก่นะครับ แล้วก็หอมใหญ่ แล้วก็หอมแขกครับ ลูกเล็ก แล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะครับ ต้นหอม ขึ้นฉ่าย แล้วก็ข้าวคั่วครับ พริกครับ พริกป่น แล้วก็นมสด แล้วก็ผงกะหรี่ครับ อันนี้ตัวสำคัญเลยนะ แล้วก็กระเทียมครับ เดี๋ยวเราไปตั้งกระทะกัน โอเคครับ ได้กระทะแล้ว เปิดแก๊สครับ ใส่น้ำมันครับ พอประมาณ บอลก็ไม่ได้เก่งเรื่องทำอาหารนะ แต่ว่าก็พอทำได้ครับ กระเทียม ใส่กระเทียมลงไปครับ ดูจนว่ากระเทียมออกเป็นสีเหลืองๆครับ แล้วเดี๋ยวก็ใส่ปูลงไปนะ เริ่มแล้วครับ ใส่ปูเลย ซีอิ๊วขาวครับ ซีอิ๊วขาวครับ เอามาเพิ่มเลย แค่นี้ น้ำปลาครับ นิดหน่อย น้ำตาลครับ ผงชูรสครับ นิดหน่อย เอาผงกะหรี่มาใส่เลย นี่ครับ ใครมีแบบขวดก็ใช้แบบขวดก็ได้นะ บอกแก๊สก่อนครับ ต้มมา เดี๋ยวขึ้นไป ชอบมากใส่มาก ใส่น้ำไปหน่อยครับ โอ้โห หอมมากเลย บอลจะใส่ไข่ไปหนึ่งลูกครับ สีมันดำอะ ผงกะหรี่นี่ แต่ว่าหอมมากครับ แต่ว่าสีไม่ค่อยสวยเลย ขั้นตอนต่อไปใส่นมครับ นมอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้นะ นมสดนะครับ ใส่นมไปเลย ชิมดูครับ โอ้โห อร่อยจริงๆ นะ โอ้ แต่สีมันไม่สวยเลย อร่อยครับ บอลไปปรุงเพิ่มแล้วนะ แล้วก็ใส่ต้นหอมกับขึ้นฉ่ายครับ เบาก่อน แก๊สแรงมาก ใส่น้ำมันก็ได้ น้ำอีกครับ เพิ่มน้ำ น้ำแห้งหมดแล้วแป๊บเดียว โอเคครับ ต้นหอม ขึ้นฉ่าย เปิดแก๊สอีกทีครับ ให้ร้อนแล้วก็ปิดเลย เสร็จแล้วครับ เอาใส่จาน โอ้โห น่ากิน โอ้โห เสร็จแล้ว ว้าว โอเคครับ เดี๋ยวไปต้มน้ำนะ ทำลาบกันครับ โอเคนะครับ บอลใส่น้ำไปแล้ว เปิดแก๊สครับ ใส่นิดหน่อยพอครับ ไม่ต้องเยอะ ให้ร้อนครับ นี่ที่เป็นมันนี่ก็คือน้ำซุปนะ แก๊สร้อนแรงมากเลยครับ แป๊บเดียวเอง โอเคครับ ใส่กุ้งเลย รวน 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 โอเคนะครับ ประมาณนี้ โอ้โห น่ากินนะ กุ้งพอดีเลย บอลลืมครับ ต้องใช้มะนาวด้วยนะ โอเคครับ ปรุงรส โอเคครับ ปรุงรส น้ำปลา พริกครับ ชอบเผ็ดเยอะก็ใส่เยอะ ผงชูรสครับ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วหอมๆ น้ำตาลครับ มะนาวครับ สองเสี้ยวก็พอบอลว่า โอเคนะ ต้นหอม กับผักชีฝรั่งครับ โอ้ย ซอยก่อนครับ โอเคครับ ต้นหอม หัวหอม แล้วก็ผักชีฝรั่งครับ ใส่ลงไปเลย คนๆ นี่ โอ้ น่ากิน หอมมากเลย บอลชิมดูก่อนนะ โอ้ย น้ำปลาอีกนิดครับ โอ้ แซ่บมากอะ ชิมอีกทีครับ เพื่อความแน่ใจนะ ว่าได้แล้ว หรอยมาก หรอยมากเลย ใส่จานครับ ใส่จานครับ มา นี่ครับ โอ้โห น่ากินจริงอะ โอเคครับ เดี๋ยวบอลชิมให้ดูสักตัว โอ้โห กุ้งหรอยมากเลย หวานมากเลยครับ อีกตัว ชิมน้ำมันก่อน หวานๆ ครับ แล้วก็จะหอมผงกะหรี่มากเลยอะ ปูครับ อร่อยครับ ดูเนื้อ ตัวไม่ใหญ่ครับ แต่ว่าเนื้อถือว่าเยอะอยู่นะ บอลคิดว่าถ้ายำก็คืออร่อยเหมือนกันนะ ตัวขนาดนี้เหมาะกับยำนะครับ บอลว่าอร่อย แต่ยำบอลกินเบื่อแล้วครับ กินบ่อยมาก แซ่บครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมคลิปนะ ไปแล้วครับ